จะไปทำเส้นที่2กับเส้นที่3วันที่21เดือนมิถุนา พอดีหมอก็โทรมาว่าได้คิวแล้วว่าวันที่22จะไปทำแล้วก็ให้ไปนอนที่มอวันที่21นะ ก็วันที่21ก็ไป วันที่22เที่ยง บ่ายโมงคิวของผมเข้าไปในห้อง เข้าไป แล้วก็เข้าไปแล้วรู้สึกแปลกๆ เข้าไปพับ หมอเช็คอย่างเดียว เช็คประมาณครึ่งชั่วโมง เอ็กซเรย์ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ได้ทำอะไร พอหลังจากนั้นก็หมอมาทำ หมอก็มาแล้วก็ทำประมาณ20นาทีหมอว่าเสร็จแล้ว ผมแปลกใจ ทำไมทำแค่20นาที รอบแรกผมทำแค่เกือบ5ชั่วโมงอยู่
อืม
แรกๆ5ชั่วโมง
ครั้งแรก
ครั้งแรกเส้นที่1เกือบ5ชั่วโมง ก็เลย พอเข้าไปในห้อง พักฟื้น ในห้องนั้นมีหมอ2คน หมอเดินมาก็ถามว่าหมอ ทำไมรอบนี้เร็วจัง ทำไมเร็ว หมอบอกว่าไม่ได้ทำ
อืม
เส้นที่2กับ3ไม่ได้ทำ
อ้าว
ก็โอเคหมอคนที่1ไป แล้วก็มีหมอคนที่2เดินมา ผมก็เรียกเอง ว่าหมอครับตกลงว่าผมทำหรือไม่ทำ ก็คือ
อยากรู้
ปกติก็คือ
อยาก
ถ้าหมอนัดก็คือต้องทำเพราะว่ามีเพื่อนๆก็ทำเส้นที่1ของนัดก็ปกติก็คือต้องทำ แต่คนแรกหมอว่าไม่ได้ทำ ก็เลยตกใจ ก็คือพอหมอคนที่2มาผมก็เรียกเอง หมอ ช่วยบอกให้หน่อยว่าทำหรือไม่ทำ หมอบอกว่าไม่ได้ทำสองคนหมอสองคน พอสักพักหนึ่งเที่ยงเที่ยงก็มี อาจารย์หมอมา
อืม
อาจารย์หมอที่ผ่าตัด ในวันนั้น ก็คือมาก็มาถามว่าเป็นไงบ้าง เจ็บไหมเหนื่อยไหม ผมว่าไม่ ก็เลยถามอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์หมอ อาจารย์หมอครับตกลงว่าทำหรือไม่ทำ อาจารย์หมอบอกว่าไม่ได้ทำ ผมว่าทำไม
เออ
ในเมื่อรอบแรก เขาย้ำนักย้ำหนาว่าต้องมาทำแบบเร่งด่วน ก็คือเขาจะหาเวลา ว่าต้องคิว สุดท้ายเขายกเลิกของคนอื่นมาใส่ให้ผม
อืม
วันที่22แต่จริงคิวไม่มี ก็เลยหมอว่ามีก็เลยไปใส่ เป็นวันที่22แต่สุดท้าย หมอบอกว่าไม่ได้ทำ หมอบอกว่า เส้นที่2สะอาดแล้ว
อื
ไม่มีอะไร
ม
เส้นที่3หมอบอกว่ามีแค่เส้นอันเล็กๆเส้นฝอย มันตีบนิดเดียวเองไม่มีผ
อืม อืม
ลอะไรกับหัวใจเพราะว่าเส้นอื่นมันสะอาดดีแล้วก็เส้นที่ทำมาแล้วก็ปกติ ผมก็ เอะใจ น่าจะเป็นน้ำนี้มากกว่า ที่กินน้ำตลอดถึงแม้ไปที่หมอก็กินพาน้ำไปใส่ขวด กลับมาบ้าน เพื่อนๆก็โทรสอบถามว่าเป็นไงมั่ง ทำไหม ผมว่าไม่ได้ทำ ก็แปลก ไปทำอะไรมา
อืม ไปทำอะไรมา
ทำไมถึง เส้นที่สองไม่ต้องทำ ผมว่าผมดื่มน้ำนี่แหละน้ำไฮโดรเจนนี่แหละ ดื่มทุกวัน เช้าเที่ยงเย็นแต่ก็จะนอน ก็ดื่มตลอด สุดท้ายมีเพื่อนมาเห็น ความ ของน้ำก็เลย ยอมซื้อ
โอ้
เครื่องหนึ่ง เครื่องยอมซื้อเครื่องหนึ่ง หลังจากผมซื้อเครื่องแล้วแล้วก็เพื่อน
เพื่อนมาซื้อเครื่องหนึ่ง
ซื้อเครื่องหนึ่ง
โอเค
แล้วก็วันนี้อีกเครื่องหนึ่ง
วันนี้ โอ้
วันนี้อีกเครื่องหนึ่ง
โอเคโอเค
ก็คือจะนับตอนนี้สามเครื่อง
ยอดมาก โอเคค่ะ
สามเครื่อง แล้วก็พอ
ปิดการขายให้หน่อยปิดการขายให้หน่อยในห้องนี้
<laughs>
ไหนบอกหน่อยดิอย่ารอให้ผมเป็นหน่อย
พอ
อย่ารอ
ก็หลังจากนั้นก็มีเพื่อนก็คือหลังจาก กลับบ้านแล้วมีเพื่อนก็มาเยี่ยมมีเพื่อนเป็นหมอ มันทำวิจัยเรื่องน้ำอยู่ผมก็บอกว่า เนี่ยหัวใจผมสะอาดก็บอกว่า ใช่ โยวิจัยและทำเรื่องนี้ว่าน้ำนี่ดี ก็เลย ให้กินก็ให้กินตลอดเลยตอนนี้ก็คือ ความดัน เบาหวาน แล้วก็ไต ตอนนี้ก็
หัวเกาเกา
เกาปกติทุกอย่างแล้วเกาอะไรก็ไม่มีแล้ว
โอ้ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากจริงๆค่ะแล้วก็นะคะวันนี้นะคะเวลาก็ล่วงเลยมามากนะคะ